มาลอค skin ไทย vs เอลสุจะเป็นยังไง ไปดูกันฮะ แผนของเรานะฮะ เปิดมาผมจะเล็งออกสร้อยเขียวเลยนะ เพราะเราน่าจะโดน poke จากฝั่งโดนบ่อยแน่ ตรงนี้ผมได้ยึดพุ่มก่อนนะครับ เห็นพี่แกเดินเนียนมา ผมเลยปาดเปิดพี่แกก่อน พี่แกก็พยายามยิง trade คืนครับ แต่เหมือนนัดสองจะว่าวตรงนี้แลกกันไปครับสูสีพอสมควร เอลสูตัวนี้จากที่ผมดู พี่แกดูไม่ค่อยงก ulti เลยนะครับ ใช้ได้ก็คือใช้หลบอย่างเดียวเลย อย่างตรงนี้ผมลองเดินแย่ๆไปดู พี่แกก็หลอน ulti หนีไปเฉยเลยฮะ เอาล่ะตอนนี้ผมได้สร้อยเขียวแล้ว สบายแล้วครับไม่ต้องกลับบ้าน เอาล่ะแผนต่อไปครับ ผมจะยืนตียืน trade กับพี่แกเรื่อยๆนะ และ ulti ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อพี่แก ulti หนีครับ แล้วค่อย ulti ตามไปที่หลัง ยังไงก็ช็อกโดนแน่นอน อย่างเช่น แบบนี้นะฮะ แหมแต่พี่แก flicker หนีซะได้ ไม่เป็นไรฮะ อย่างนี้ถือว่าคุ้มแล้ว ที่เหลือครับเราก็แค่เล่นไปเรื่อยๆแล้วทำตามแผนที่เราได้วางไว้ มัน ulti เมื่อไหร่แล้วก็ ulti ตามเมื่อนั้นครับจังหวะแบบนี้เลยครับช็อกตามไปเลย พี่แกไม่มี flick ยังไงก็โดนครับ ตรงนี้ผมกะเข้าสุดเลยยังไงก็คิดว่าได้แน่ ยืนตียืนไล่ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้กะ first blood ยังไงก็ต้องมาครับ แต่ถ้าว่าปาดท้ายเลยครับ damage ไม่ถึงเลือดเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์รอดเฉยแล้วเราเกมนำแบบนี้ครับผมยืนกัก creep เลยนะ พอพี่แกเคลียร์ creep ไม่ได้พี่แกก็จะจนแล้วเราก็จะได้เปรียบฮะ ถ้ามันจะซูม creep เราก็แค่เอาตัวไปบัง creep ก็แค่นั้นเลยฮะเอาละฮะได้เวลาจบเกมแล้ว แล้วนี่ครับพี่แกเผยแชร์ ulti หนีอ่ะแล้วนี่ไม่มี ulti ยังนั่งซูมอีก แบบนี้เสร็จผมครับ ulti ช็อกเลยครับยังไงก็โดนเหยียบเต็มหัวแบบนี้ถึงจะมี flicker บอกเลยก็ไม่รอดครับเพราะเรา flicker ก็ยังมีอยู่ ตรงนี้พี่แกพยายามวิ่งหนีกลับเข้าป้อมครับผมก็รอปิดงานสวยๆโดยการ flicker ปาดกำหม่อมครับนั่นแหละครับมาลอคทศกัณฐ์ skin นี้ตอนนี้กิจกรรมได้เริ่มกันแล้วอย่าลืมไปทำกิจกรรมเพื่อรับ skin ฟรี skin นี้กันด้วยนะครับ skin นี้โคตรแจ่มห้ามพลาดกันเด็ดขาดเลยนะฮะ